ยินดีต้อนรับเข้าสู่ wartechzone ช่องที่นำเสนอเทคโนโลยีสงครามอาวุธยุทโธปกรณ์และระบบขีปนาวุธล้ำยุคจากทั่วทุกมุมโลก หากคุณชื่นชอบข้อมูลด้านการทหารและต้องการรู้ก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในระบบขีปนาวุธที่ทรงพลังและถูกพูดถึงมากที่สุดในปี 2026 นั่นคือ PHL-03 รุ่นล่าสุดที่พัฒนาโดยประเทศจีนระบบยิงจรวดหลายลำกล้องนี้ได้สร้างความตื่นตะลึงให้กับวงการทหารทั่วโลกด้วยขีดความสามารถที่เหนือกว่าเดิมหลายเท่า PHL-03 นั้นมีพื้นฐานมาจากระบบ BM-30 Smerch ของรัสเซียซึ่งเป็นต้นแบบที่ทรงพลังอยู่แล้วแต่จีนได้นำมาปรับปรุงพัฒนาให้ตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ของตนเอง และในปี 2026 นี้เวอร์ชันล่าสุดของ PHL-03 ก็ถูกเปิดตัวพร้อมสเปคที่ทำให้หลายประเทศต้องจับตามอง PHL-03 2026 เป็นระบบยิงจรวดแบบ MIRLS หรือ Multiple Rocket Launch System ที่ติดตั้งอยู่บนแชสซีของรถบรรทุกล้อยางขนาดใหญ่แบบ 8x8 เพื่อความคล่องตัวสูงสุดในสนามรบ 1 หน่วยยิงสามารถบรรทุกจรวดได้ถึง 12 ท่อยิงใน 1 ชุดแต่ละท่อบรรจุจรวดขนาด 300 มิลลิเมตรซึ่งสามารถยิงโจมตีได้ไกลกว่า 150 กิโลเมตร และเวอร์ชั่นพิเศษที่พัฒนาขึ้นในปี 2026 นี้อาจสามารถทะลุระยะได้ถึง 180 กิโลเมตรขึ้นอยู่กับชนิดหัวรบและระบบขับเคลื่อนที่ติดตั้ง จุดเด่นของ PHL-03 อยู่ที่พลังทำลายล้างแบบพื้นที่ หรือ Area Saturation ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งกับการโจมตีแนวป้องกันของข้าศึกฐานปฏิบัติการหรือหน่วยรวมพลของศัตรูระบบนี้สามารถยิงจรวดทั้ง 12 นัดได้ภายในเวลาไม่ถึง 1 นาทีและใช้ระบบนำวิถีเฉพาะของจีนในการปรับความแม่นยำ โดยเฉพาะในเวอร์ชั่น 2026 ที่มีการอัปเกรดการนำวิถีแบบ GPS เบดูผสมผสานทำให้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น จรวดที่ใช้กับ PHL-03 ไม่ใช่แค่จรวดธรรมดาแต่สามารถติดตั้งหัวรบหลายรูปแบบได้ ไม่ว่าจะเป็นหัวรบแรงระเบิดสูง HE หัวรบจุดระเบิดกระจาย submunition และแม้แต่หัวรบต่อต้านยานเกราะหรืออากาศยานบนพื้น นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่ารุ่น 2026 อาจรองรับหัวรบจรวดแบบนำวิถีด้วยเรดาร์หรืออินฟราเรดอีกด้วย ซึ่งหากเป็นจริงจะทำให้ระบบนี้เข้าใกล้กับระบบ missile guided rocket เต็มรูปแบบ ความเร็วในการปฏิบัติการของ PHL-03 ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้หลายประเทศสนใจโดยใช้เวลาเตรียมยิงไม่เกิน 3 นาทีและสามารถเปลี่ยนตำแหน่งหลบการตอบโต้ได้ภายในไม่กี่นาทีหลังจากยิงเสร็จ ความคล่องตัวเช่นนี้มีความสำคัญอย่างมากในการรบสมัยใหม่ที่เน้นการยิงแล้วเคลื่อนย้ายเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกตรวจจับ เมื่อพูดถึงราคาของระบบ PHL-03 รุ่นปี 2026 มีการประมาณการว่าราคาต่อ 1 หน่วยยิงพร้อมรถและระบบควบคุมอยู่ที่ประมาณ 6-7 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยราคานี้ยังไม่รวมต้นทุนของจรวดที่ใช้ยิงแต่ละนัด ซึ่งอาจอยู่ที่ประมาณ 100,000 ถึง 200,000 ดอลลาร์ต่อนัดขึ้นอยู่กับชนิดของหัวรบและระบบนำวิถี จีนได้เริ่มส่งออก PHL-03 ให้กับประเทศพันธมิตรบางประเทศในเวอร์ชั่นก่อนหน้า เช่นปากีสถานและอาจมีแนวโน้มที่จะส่งออกรุ่น 2026 ให้กับประเทศที่มีศักยภาพในการจัดซื้ออีกในอนาคต ซึ่งจะทำให้สมดุลกำลังทางการทหารในบางภูมิภาคเปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยสำคัญ สิ่งที่น่าจับตามองคือการพัฒนาเวอร์ชั่นใหม่ของ PHL-03 ในปี 2026 ดูเหมือนว่าจะเน้นไปที่ความแม่นยำ และระบบการสื่อสารควบคุมระยะไกลที่ใช้เครือข่าย 5G หรือแม้แต่ดาวเทียมทำให้สามารถสั่งยิงได้จากระยะไกลโดยไม่ต้องเข้าใกล้แนวหน้า ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงของกำลังพล PHL-03 ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธโจมตีระยะไกลเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงศักยภาพทางเทคโนโลยีทางการทหารของจีนที่กำลังไล่ทันมหาอำนาจอื่นในด้านระบบจรวดและขีปนาวุธแบบล้ำยุค หากมีการนำไปใช้ในสงครามจริงระบบนี้อาจเปลี่ยนแปลงผลของยุทธการได้ในเวลาอันสั้น และนี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับ PHL-03 ขีปนาวุธรุ่นปี 2026 หากคุณคิดว่าเทคโนโลยีนี้น่าทึ่งหรือมีความคิดเห็นเพิ่มเติม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปและถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตาม wartechzone ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับอาวุธล้ำยุคจากทั่วทุกมุมโลก เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการชื่อคลิปคำอธิบายและแท็กแบบ clickbait ด้วยแจ้งได้เลยครับ ผมสามารถจัดให้พร้อมในรูปแบบ SEO ภาษาไทยเต็มรูปแบบ